นั่นไงเต้นรถที่เขาบอกว่าเปิดใหม่อ่ะ
เฮ้ย ใช่แผ่นนี้ไหม
ที่เขาบอกว่าออกรถแค่100 บาทใช่หรือเปล่า
ฮะ ออกรถแค่100 บาทเหรอ
แถมโปรโมชั่นเด็ดโดนใจด้วย
เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ
สวัสดีเกียรติผู้มีแขกทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ลูกค้าทั้งสองท่านโปรดฟังทางนี้โกดังรถบ้านของเรานะคะ ออกรถที่ 100 บาท ไปไปไปดูรถกันเร็วไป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 
ไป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 ออกรถแค่100 บาทเองไปไปไป แต่งซิ่งก็มี โอ้โห รถเยอะมากเลยอะ
ไปเราตามพี่เขาไปกัน
ไป เราไปดูกันว่าออกรถ100 บาทจริงไหม โอ้โห นี่ล้างอัฐิใช่ไหม
ได้แล้ว
นี่อะไรทีมบิว โอ้โห
ฝั่งนี้
อันนี้อะทีม service โอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้ โอ้โห ศูนย์ service
หยุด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 
โอ้ ย
โกดังรถบ้านยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ เต็นท์ของเรานะคะมีห้องรับรองให้กับลูกค้า พร้อมบริการศูนย์ service ฝ่ายบิวทำความสะอาด และล้างอัฐิรถทุกคันที่เข้ามาใช้บริการ ที่โกดังรถบ้านของเราพร้อมสต็อกรถที่เยอะที่สุด ฝากทุกท่านติดตามเราได้ที่ช่องทางเพจ รถมือสองเต็นท์รถโรจนะออโต้คาร์ด้วยนะคะ